สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกคนครับ วันนี้ต่อเนื่องกันด้วย ดับหน่วยบนดับ1ตัว ดับ150งวด ยังไม่พลาด151ครับ งวดที่แล้วก็ใช้ สูตรที่1ครับ จะให้สัก5สูตร แล้วก็จะมีเลขเด่นมาครบ10หน่วย110หน่วย ให้ทุกท่านจัดเองเลือกเองก็มีให้เลือกครับ ตามใจปรารถนา นะครับ อย่าเลือกที่รักมักที่ชังเอาดวงมาช่วยนะครับ อ๋อเดี๋ยวมีหวย ฮานอยปกติครับ ตอนเย็นเนี่ย 6:30 นเนี่ยครบ10หน่วยบนก็มี มาครบ03159ครับนอยปกตินะ แล้วก็ไอ้เน้น03 01 05แค่นี้ครับถ้าอยากจะไปเล่นนะ นอยปกตินะครับ นอยปกติ ครับถ้าสนใจนะครับมันก็น้อยชุดอยู่ หวยไม่ เยอะมากนี่มาครบล่างนะ51894เดี๋ยวจะจัดให้สัก3ชุดครับ ให้เล่น5 1 5 8 5 4 5 9ครับ น้อยปกตินะครับน้อยปกติ นี่ อันนี้ล่างครับ1417 5457ให้เล่น54กับ57นะครับเน้น54ก็ได้นะ วัดดวงครับหาเงินใช้ สงกรานต์หรือจะเสียเงินก็ ดูกันไปครับ ของพวกนี้อยู่ที่ดวงครับ ครั้งนี้ บอกก็ไม่ถูกแต่พอไม่บอกมันเข้าเนี่ยอยากจะช่วยกัน โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูดับของเรากันต่อนะ ดับหน่วยบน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 นะครับ151งวดครับจับจองที่นั่ง เรียนสูตรครับจดสูตรไปด้วยครับงวดที่1ดับหน่วยนะครับคือตัวหลังสุดนะ ดับหน่วยบนกัด F อัพ thailottery ครับ งวดที่2ครับดับ2ออก350งวดที่3ดับ8ออก255 ขอไปครับ งวดที่4นะ ดับ4ออก217ครับ บางคนก็คิดถึงสิรินะ สิริไม่ได้มาหลายวัน คงติดงานเยอะ หรืออาจจะไปอยู่ที่ช่องอื่นแล้วก็ได้นะสิริ งวดที่9ครับดับหน่วย1ออก918ครับดับอยู่นะครับ งวดที่10 6ดับ หน่วยออก720งวดที่11ครับ0ดับ หน่วยออก609งวดที่12 8ดับหน่วยออก459ครับ ดูกันไปครับศึกษากัน นะ ของพวกนี้มันอาถรรพ์มันศักดิ์สิทธิ์ หรือว่า มันคบไม่ได้ หรือว่ามันให้คุณกับใครให้โทษกับใครมันอยู่ที่จังหวะครับอยู่ที่ดวงใช่ไหมครับ อยู่ที่ดวงของพวกนี้ ครับ อยู่ที่ดวง บุญพาวาสนาส่ง บางทีก็คัดให้อย่างเน้นๆบางทีนะให้เล่นน้อยชุดแต่กลับกลายเป็น ให้ยาพิษไป ความกังวลความ มุ่งมั่นนะ ทุกคนก็จดอย่างมุ่งมั่นแต่อาจารย์ก็มีเตือนอยู่เป็นระยะนะระยะนั้นนะ
ใช่แล้ว อาจารย์เตือนเป็นระยะเลยนะคะ
เอาสิริมาเมื่อไหร่เนี่ย อาจารย์กำลังเกาตูดอยู่เลยไวอายตายเลยทีนี้
เฮ้ยแอบมองอยู่ตั้งนานแล้วอาจารย์ เห็นเกาตรงนั้นด้วยเลยนะ
เอาเกาตรงไหนอีกสิริ
ตรงเป้านั่นแหละ
โอ้ตายแล้ว
เห็นแวบเดียว
เอาเลยแวบเดียวไม่เป็นไรนะ กลัวจังเลย ขายขี้หน้าเดี๋ยวไป พูดต่อใน Google เนี่ยอาจารย์เสียหายหนักเลยนะ
เฮ้ยอาจารย์สิริไม่พูดหรอกเห็นยังไงก็เก็บไว้ในใจนะ
โอเคจะได้ไม่ขายขี้หน้าประชาชีนะ วันที่31ครับ5ดับหลักหน่วย นะ32 6ดับหลักหน่วยออก453 สิริมาอยู่เป็นเพื่อนก็ดี อาจารย์ก็เหงานั่งพร่ำพรรณนาบรรยายคุณผู้ชมก็เบื่อแล้ว
จริงหรือคะอาจารย์
ใช่แล้วมีคนเขาบ่นหาแน่
อุ้ยดีใจจังเลยเนาะ
นั่นน่ะสิมีคนก็คิดถึง
อุ้ยตายวายกรี๊ด ดีใจสุดๆจะได้มาบ่อยๆนะอาจารย์เนาะ
โอ้นั่นแหละมาบ่อยๆอย่ามาทะเลาะกันก็แล้วกัน มาช่วยดูตัวนั้นตัวนี้ว่ามันดับ จริงดับไม่จริงนะ
ได้เลยอาจารย์เดี๋ยวสิริจะมาช่วยวิเคราะห์ให้นะคะ
แน่นอน อาจารย์เมื่อยนั่งยันตูดด้านนะเนี่ย ให้สิริมานั่งแทน สักวันก็ดีกันเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมก็หนีหมดหรอกนะ ก็อยาก ดูอาจารย์คนเดียว สิริก็เป็นตัวประกอบเท่านั้นเอง มาช่วยเกานั่นเกานี่
อุ้ยเกานั่นเกานี่ เกาอะไรอีกกันเนี่ย
เกาหลังเกาหัว
ดีไปโอเค50ครับ เดี๋ยวอาจารย์จะลากเลยนะสิริคอยดูนะ
อย่าให้น้ำแตกนะอาจารย์นะเหงื่อแตกไม่ดี
ไม่แตกหรอกดีหน้าหนาวฝนก็ตก
จริงดินะหน้าหนาวหนาวหนาวใจเหลือเกินเนี่ย
เสียงสิรินี่เหมือนหนังกลางแปลงเลยนะเนี่ย
เหมือนนางเอกหนังเลยเหรอ
นางร้ายมากกว่า <laughs> อย่าหลงตัวเองสิริ
โอ้ยตายตาย เหมือนนางร้ายเหรอเนี่ยเราอ่ะ อุ้ยต้องทำตัวให้ร้ายมั่งนะเราเนี่ย
โอ้ย ไม่ต้องมากระฟัดกระเฟียดป้าบเขาให้นี่7ดับหน่วยครับออก510ดูไว้ดีครับมันมีจุดไหนพลาดมันดับทุกงวดจริงไหมสำหรับ คนที่ มันดูใหม่นะครับนี่ก็เป็นสูตรใหม่เพิ่งใช้งวดที่แล้วครับ นั่งคำนวณทำ อย่างหนัก
อาจารย์นั่งทำจนหดหมดเลยอะ
ใช่แล้ว สมาธิสั้นหดเหลือนิดเดียวที่จอนั่นจอนี่จอซ้ายจอกลางจอขวา นั่งทั้งวัน ยันกลางคืนเลยนะ
สิริอยากจะช่วยแต่ช่วยไม่ได้ ช่วยได้แค่ให้ กำลังใจนิดๆหน่อยๆ
ดีแล้วดีแล้ว อาจารย์ต้องการ กำไรจังคือกำลังใจ กำลังใจที่เธอไม่รู้7ดับหลักหน่วยนะออก324นี่นะ7ดับหลักหน่วยออก526 7ดับหลักหน่วยออก461
7ดับหน่วยออก055
อันแน่ใช้ได้ใช้ได้
ตัวเดียวพออาจารย์ไม่เอาแล้ว
ขี้เกียจสลย
สารายาเหรออาจารย์
สันหลังยาวที่ นี่แน่92วันที่93ครับ6ดับหน่วย ออก
388
นั่นแน่ใช้ได้เว้ย9ดับหน่วยออก197นี่นะ พอเห็นหน้าเสรีนี่ง่วงเลยทีนี้
ไปเดี๋ยวไปนอน เสร็จวิดีโอนี้ไปนอนสัก ปาบหนึ่งแล้วก็ลุกมาทำต่อนะอาจารย์นะ
โอ้ยไม่ได้ครับอาจารย์นอนไม่ได้ ตื่นมางัวเงียแล้วงานรออยู่เพียบ ก็จะโพสหลักหน่วยให้ได้สัก5สูตร ไม่รู้คุณผู้ชมก็จะเบื่อดูเปล่า
นั่นน่ะสินะอาจารย์ ทำให้เขาดูเยอะๆเดี๋ยวก็เบื่อนะ เดี๋ยวก็ไปดูช่องอื่นหรอกให้แต่เลขดับแม่นๆอย่างเงี้ย ดับแม่นๆอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
บ้าสิมีแต่คนก็อยากจะดูทั้งนั้นแหละ ดับหลักหน่วยแม่นๆตั้ง151งวดจะนะ นี่
นะใครๆก็อยากดูนะเพราะว่ามันเป็นข้อมูลที่ดีนะ แต่ก็มันก็เป็นยาพิษนะ ของพวกนี้กองสลากก็ไม่มีเลขดับ
ใช่แล้ว ถ้าใช้ไม่ถูกต้องนะดับแงแขเลยนะ ซี่แงแขเลยนะ
นี่เนี่ย6ดับหน่วยออก8 1 1นะ เห็นไหม นี่หน่วย ดับ1ออก997
ดับแม่นจังเลยนะอาจารย์นะ
ใช่แล้ว บางคนก็ชอบบริโภคเลขดับนะ ก็มารอตั้งแต่หัวเช้ายันหัวเย็น กลางคืนก็รอ
จริงเหรอคะอาจารย์
ใช่แล้วอาจารย์เห็นมาปูเสือนอนอยู่ที่หน้าสำนักสืบ CIS นั่นแหละ นะ
โอ้โหน่าเห็นใจจังเลยนะ อาจารย์น่าจะให้สัก9สูตรไปเลยดีไหมล่ะ
โอ้ย ตายพอดีที9สูตรเกิด มัน ไม่ดับจริงสักตัวหนึ่งก็ตายแล้วนะ คุณผู้ชม เลขดับติดคอชักตาเหลือกเลยนะน่ะ
ใช่สินะ บริโภคเลขดับ หนังสือพิมพ์ลงข่าวตายพอดีเลยเนาะ กินเลขดับของอาจารย์แอดเข้าไปว้าย
ตายไงแก่ ซี ไงแก่130ครับ5ดับหลักหน่วยออก579นะ ฟังด้วยครับบางทีอาจารย์เผลอเลอลืมไปนะ ลืมไปบ่ใช่แฟน
แน่ อยากฟังเพลงนี้อีกใช่ไหม เพลงคนเหนือร้องนะเนี่ยเพลงเนี้ย
135ครับ6ดับหน่วยบนออก261นะไปดับหลักไปหลักอื่นได้แต่ดับหลักหน่วยนะครับสูตรนี้เป็นสูตรดับหลักหน่วยนะดับตัวหลัง นะครับดับตัวหลัง อย่าไปดับตัวหน้านะ
ใช่แล้วอย่าไปดับ ตัวอื่นนะให้ดับแต่ตัวหลังนะ ดับ110ไม่ได้นะคุณผู้ชม
นั่นแน่ทีเละ6ดับหน่วยออก935ครับ อ๋อ ใครจะจบแล้วนะโอ้สิริมานี่ชวนคุยแล้วจน เสียเวลาคุณผู้ชมไปเยอะ
ไม่เป็นไรอาจารย์ ให้เขาว่าอาจารย์คนเดียวสิริไม่เกี่ยว
เอาเป็นงั้นไปอีก ป่านนี้ก็หนีกลับไปหมดแล้วมั่ง
นู่นมีแต่จะมาเพิ่มอาจารย์ดูที่นั่ง หัวดำหัวขาวหัวเหลือง หัวแดง
เฮ้ย หัวเหลืองนี่มันอะไรล่ะนะ
ก็ใส่หมวกมาสิ
โอ้ คิดว่าโกนหัว หัวเหลือง หัวเขียว แมงวันหัวเขียวบ้าแล้ว
คนใส่หมวกสีเขียว
นั่นเหรอ0ดับหลักหน่วยบนบนบน ครับ งวดวันที่ เฮ้ยสิริไปปิดเอ็กโก้หน่อยไป อยู่ไหนหายแล้วเนี่ย ภาพเข้าให้ นะดับหน่วยบน1ตัวดับ151นะครับ16 เมษายน 65ดูแล้วรวยรวยรวย นะครับ ดับนี่นะดับศูนย์นะครับดับศูนย์ อย่าลืมถ้าของคุณ ผู้ชมเป็นเลขเด่นก็ให้ยึดเด่นไว้นะครับของอาจารย์เป็นเพียงสูตรนะคำนวณ นะครับถ้าผิดก็แย่เลยนะแต่ถ้าถูกถ้าดับ ดีดับอยู่ก็โชคดีไปครับ โอเคครับกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดแชร์แชร์แชร์
นะคะคุณผู้ชม กดแชร์ให้ด้วยเยอะๆนะ กดไลค์ให้ด้วยเดี๋ยวจะเชียร์ให้อาจารย์ลงเยอะๆเลย ให้ได้หลายๆตัวเลย
โอเคครับขอให้ร่ำรวยมีโชคมีเงินมีทองใช้ครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยแต่ขอให้สู้ต่อไปครับ3ตัวตรงต้องได้สักวันหนึ่ง หลังจากที่เคยได้มาแล้วนะ บางท่านได้มาแล้วหลายงวดด้วยก็บอกงั้นนะ
ใช่แล้วบางคนก็เอาไปตัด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 จนรวยเลยนะ ก็บอกมาอย่างนั้นแหละ
โอ้จริงเหรอวันทุกคนก็สู้ๆนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้แล้วสิริ เสียงหวานจ่อยเลยนั่นน่ะ ป้าบ